บริเวณที่พักอาศัยของพนักงานการท่าเรือแห่งประเทศไทย รถโตโยต้าหมายเลขทะเบียน พสำเภาลอลิง สองเจ็ดเจ็ด จอดอยู่ได้มีผู้ประสงค์ร้าย ใช้ปืนไม่ทราบขนาดกระหน่ำยิงด้านหลังและด้านบนของรถจำนวน หก นัด รถจอดอยู่ในเขตชุมชนที่พักอาศัย และมีประกาศกฎอัยการศึก ยังกล้าทำขนาดนี้ เจ้าของรถเป็นผู้นำต่อต้านการทุจริต ฆ่าล่วงเวลาเพื่อปกป้องเงินขององค์กรการท่าเรือแห่งประเทศไทย และเงินของแผ่นดินประมาณ สี่พัน ล้านบาท นี่คือรางวัลสำหรับผู้ทำความดี ต่อไปถ้ามีผู้เห็นการทุจริตคอร์รัปชัน คงไม่มีใครเข้าไปขวางทางอีกแล้ว ผู้เสียหายแจ้งความไว้แล้ว แต่ไม่ทราบว่านานอีกแค่ไหน ตำรวจจะสามารถจับตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้